ฉะนั้นความทุกข์จากการเดินทาง จึงเป็นความทุกข์แค่เพียงเล็กน้อย ถ้าเปรียบเทียบ กับความทุกข์ในชีวิต ที่เราเคยผ่านมา เราอาจจะเคยเสียน้ำตากับความทุกข์มาแล้วมากมาย อาจจะเคยลำบากจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด มาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง ฉะนั้นการเดินทางในชีวิต ในการบวชของพวกเรา ถึงแม้ว่าจะเป็นการเดินทางที่ลำบาก ก็เป็นความลำบากเพื่อบุญ ถึงแม้ว่าเราจะทุกข์ ในการเดินทาง แต่เราก็ทุกข์เพื่อธรรม ทุกข์เพื่อธรรม ธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ เพื่อฝึกฝนตนเอง ในการที่จะให้เกิดความรู้ เกิดสติ เกิดปัญญา ที่จะสามารถนำพาตนเองให้เดินทางด้วยความปลอดภัย และสามารถดำเนินชีวิต ได้คุณค่า ได้ประโยชน์ ในการเกิดมา ในการบวช ในการปฏิบัติ ในวัฏสงสาร
โดนหิน โดนหินตั้งแต่วันแรกขึ้นเขาอะ
แล้วแล้วพระอาจารย์เคยเดินแบบนี้มากี่ปีแล้ว
อยากเพิ่งครั้งแรกลองมาเดินดู แต่เคยเดินเดินกับไอ้ เนนฤดูร้อนตอน ปีห้าแปด หลายปีแล้วไม่ได้ไปเดินเพิ่งมาเดินนี่อีก เลยแตกเลย
มาครั้งแรกครับ
เป็นไงครับครั้งแรก
สู้ครับ <chuckles> เท้าแตกครับ มาเดินครั้งแรก ก่อนจะมาก็ไปเรียนกรรมฐานมา พระอาจารย์ให้กำหนดพุทโธครับ
อ่าร่างกาย มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไหวเลยแต่ใจสู้อยู่ เพราะที่เดินมาก็เดินมาก่อนแล้วก็ประมาณสามร้อยกิโลแล้วปีนี้ เดินมาจากนครแล้วก็มาภูเก็ตมาสมทบกับอาจารย์ครับ
อาตมาได้ความเพียรได้หลายอย่างที่หลวงพ่อท่านสอน แล้วแต่เราว่าเราหยิบ มาไหม ที่ท่านสอนแต่ละวันเทศแต่ละวัน เราหยิบมาใช้ไหม
งานแรกในความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ท้าทายดี
มีมีอาการอะไรบ่งบอกไหมเจ็บปวด
มันก็ ปกติธรรมดามีเจ็บอยู่ ปวดบ้างก็พอสู้ได้
แล้วความ แล้วความท้ออะไร
มีบ้างไม่มีบ้างแต่เราต้องสู้ถึงจุดหมาย
เอามือกดนี้ไว้ให้หน่อย เดี๋ยวเขาจะ กดไว้กดไว้ เดี๋ยวจะแทง เลือดช้ำ
นะ
ต้องแทงเอาเอาเลือดช้ำออกแล้วเราก็เอาด้ายร้อยไว้ ด้ายร้อยไว้เวลาเราเดินเนี่ย เนาะน้ำมันจะซึมออกตามตามเชือกตามด้าย แล้วมันก็จะแห้ง
เหนื่อยแต่ว่าก็ดีใจ ท่านเคยได้ยินคำว่า ยิ้มทั้งน้ำตาไหม คือบางครั้งมันอิ่มใจจน จนยิ้มแล้วก็น้ำตาไหล ชีวิตของพวกเรานี่ถือว่าโชคดีนะ ที่พวกเราเกิดมาแล้วเราได้มาพบพุทธศาสนา แล้วเราก็ยังได้มีโอกาสได้ทำบุญ ได้ให้ทานได้รักษาศีลได้ประพฤติปฏิบัติฉะนั้นให้ชีวิตเราเนี่ย มีอย่าให้มันทุกข์นะ รวยอย่าให้จน เพื่อแผ่แบ่งปันความสุขเราก็จะเกิดขึ้นแล้วเราก็จะได้ทรัพย์ภายในได้ที่พึ่งได้เป็นบุญกุศลกับตนเอง